พูดสิครับ
Hey, I want to Spider-Man go go go. Oh, oh, ooh, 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 ooh. ฉันไม่มีใครมาลองแต่ก็เคยอยู่ที่ไหนแต่ก็เคยอยู่ที่ไหน
7 ปีกับการรอคอย กฤษณาเติบโต และพร้อมให้กระตุ้นสารกฤษณา
โอ้สวัสดีค่ะ จะไปไหนจ๊ะหนูน้อยหมวกแดง พูดต่อว่าไปปิดปิด
เป็นต้นแล้ว มันไม่มีอะไร ผมก็ไปยืน เราจะทำอย่างไร เลียนแบบธรรมชาติ
ไม่มีใครมารอฉันก็ไม่มีใครมารอเท่าไรเลยอยากเชิญก็ไม่มีรังแต่ฉันจะไม่ได้ทำมาเหมือนกัน ไม่มีอยากกับสิ่งที่เธอจำไว้ ตอนอยู่ที่เมืองกับจีนโว้โห อยากโค ยังกันอยู่ที่ไหนยามปานา ก็อยู่รักกันไม่อยู่แล้วเวลาอยู่ไม่ อยู่น้ำก็อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ ข้างบนอยู่ตรงไหน อย่าตรงนี้อยู่ ไม่มีคนอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฉันไม่มีใครมาหรอกฉันก็มีใครมาหรอกฉันไม่มีใครมาหรอก
เราสามารถผ่านการตรวจเช็คของแขกที่เขาซื้อของเราเทคนิคการทำอันไหนที่จะได้ไวที่สุดเราก็จะพัฒนาเมื่อเราปลูกต้นไม้แล้วเราจะกระตุ้นสารอย่างไรให้มันเกิดเพื่อเป็นรายได้ของเราเราก็ พยายามคิดค้นด้วยตัวของเราเอง
ฉันไม่ จะทำเอาฉันเดียว Daddy, oh go. Have to hug it with smash.
หลังจากกระตุ้นด้วยน้ำหมัก จะต้อง ปล่อยให้ต้นไม้สร้างสารกฤษณา
I know. Boo.
ใช้เวลาประมาณ 8 เดือน
Boot.
ถึงปีครึ่ง ต้นไม้ก็จะหลั่งสารสีดำออกมา
Sheba. Oh no. That's a potato today around. Bar.
ของ
P T T W W T T. Oh no no no. Yeah yeah. Getting me can be the A E A O E T O D
สารกฤษณาเป็นผลผลิตที่ต้องอาศัยเทคนิคในการกระตุ้นจึงจะได้มา
สีแดงขนมาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่า
การค้นคว้าและทดลองเป็นเรื่องที่สุวรรณทำมาโดยตลอด
ล้มเหลวใช้ตะกั่วออกไปบ้างเป็นสารสนิมมันก็ใช้ไม่ได้ เราก็ยกเลิกตัวนั้นไป ทีนี้มาเอาไม้จะไอ้สูตรที่มาผสมที่จะทาเราแลบแล้วก็ต่อเข้าไป ก็ทดลองเอามาทำก็เข้าข้างจะได้ผลอยู่แต่ว่ามันแพงเกินไป
น้ำหมักราคาแพงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก 5 ปีกับการค้นคว้าทดลองทำ ในที่สุด สุวรรณ
ไม
ก็พบวัตถุดิบ
่มีคำว่า
ที่เป็นเคล็ดลับของความสำเร็จ การค้นคว้าเพื่อให้เกิดสารกฤษณาเร็วและมากที่สุดสำเร็จหลังจากลองผิดลองถูกมาอยู่หลายปี
ไม้ที่เราคัดสรรมาแล้วเรามาบดละเอียด แล้วก็มาเทใส่ถังเพื่อจะทำหมักเป็นมูลเชื้อ ประมาณ 10 กิโลใส่ไป ต่อถังหนึ่งเสร็จเราก็จะเอาดินใส่เป็นดินในสวนของเรา มันเป็นธาตุซึ่งจะช่วยสร้างจุลินทรีย์การหมักได้เร็วกว่า ก็ใส่พอประมาณครับไม่ต้องใส่มาก คิดขึ้นเองครับ ทีแรกผมก็ไม่เอาดินใส่นะครับ ก็พอดีไปอ่านหนังสือว่าการหมักจุลินทรีย์หมักทำปุ๋ยทำอะไรจะต้องมีดิน
ตา
ผมก็เลยคิดมาก่อน
พ่อ พ่อ
แล้วมันก็ได้ผลของ
พ่อ พ่อ
เอาดินใส่
หนูอยากดูรูปพ่อต่อย